สวัสดีค่ะ เบิ่งเด้อ ฝนตกยามมื้อเช้า บึ้มๆ อยู่ ฝนตกคักตกแน่ ตกหลังครัวป้าเดือน ป้าเดือนเลยบ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่ ฝนตกคัก พุ้นน่ะ ฝนตก ตื่นแต่เช้ามาฝนตก ตกตั้งแต่มื้อวานนี่ หยุดอยู่พักหนึ่งก็ตกอีก ฝนตกก็ได้ โอ้ย เปียกเบิดแล้ว ป้าเดือนเฮ็ดครัวยืนอยู่ก็ฝนตกเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูฝนตก ฝนตก กิ่งไม้ไหลลงมาอีกแล้ว เอาอิหยังหล่นลงอีกแล้ว ยืนเฮ็ดครัวอยู่ก็ฝนตกกันเปียกเบิดหลังไหล่ ก็สิได้ พุ้นละจักหน่อยก็สิเฮ็ดต่ออีก ให้ฝนหยุดจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ฝนบ่ทันหยุด ป้าเดือนก็มาตั้งน้ำไว้ กับอุ่นข้าวไว้ซะก่อน นี่ก็สิได้ขัดหลังครัวอีกก่อนนี่ ฝนตกมาจั่งสิขัดหลังครัวยามมื้อเช้าก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาตอนนี้ก่อน ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่ง สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุก comment เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณ ขอให้อยู่ดีสำบาย กินบ่บก จกบ่ลงเนาะค่ะเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณเทิงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อค่ะเด้อ ฝนมันตก แฮงเข้าแฮงเข้าแล้วฝนบัดนี้ ป้าเดือนก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกไปขัดพื้นก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาเท่านี้ก่อน ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่ง เพื่อนใหม่เข้ามากดให้กำลังใจป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ ให้อันนั้นป้าเดือนก็สิไปฮอดไปถึงเบิดสู่บ้านสู่ช่อง คือเพิ่นว่าช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจหลายๆ ฝนตกแฮงคักเข้าแล้ว เดี๋ยวป้าเดือนสิไปเฮ็ดงานก่อนบัดนี้ สวัสดีค่ะ